โอ้ยมุมนี้มุมสบายเย็นสบายจริงท่านผู้ชม โอ้ลมพัด ดู นอนอาบลมกันสบายสบายจริงๆนะ ดีมากๆเลยตรงนี้นะใต้ร่ม จามจุรีหรือว่าฉำฉาเนี่ยแหมมันสุดยอดจริงๆดูฮะลมพัดแบบเนี้ย มีความสุขเลยเจ้าตัวเฮ่นะ ดูฮะเพลินเลย ตัวใหญ่จริงๆ ดูฮะ เยื้องย่างนะ ค่อยๆยืดอะนี่ สบายเลยมุมนี้มุมหน้านอน นะเดินผ่านก็ยังสดชื่นเลยฮะนะ มีหน้า ถึงว่าทำไมถึงมานอนกัน ประจำเลยตรงนี้ อ่ะนอนต่อ